สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นคิวของรถเครนนะครับตัวนี้นะครับเขาจะเป็นเครนขนาด20ตันนะครับของยี่ห้อ TADANO นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น TR200M4 นะครับตัวนี้นะฮะ TADANO TR200M4 นะครับปีผลิตของเขาก็จะตกอยู่ที่ปี 1992 นะครับเอ้ย1993 นะครับขออภัยนะครับตัวนี้นะตามเพจนะครับ1993 เดือน 4 นะครับตัวนี้ก็จะเป็น M4 นะครับตัวนี้สภาพดีมากนะครับตัวนี้นะครับมาจากหน้างานที่เป็นหน้างานของทหารนะครับทหารเขาก็จะเรื่องระเบียบอะไรพวกนี้เขาจะเป๊ะอยู่แล้วนะครับรถที่ได้มาจากที่นั่นก็จะสวยงามนะครับตามสไตล์นะครับเนี่ยนะครับ เป็นสีเขียวนะครับสีเหมือนสีลายทหารนะครับ แล้วก็อย่างพวกสนิมรอบตัวเนี่ยโอ้โหแทบไม่มีนะครับตัวนี้นะครับสภาพดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมเริ่มที่บูมเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นบูมของเขานะครับ บูมก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้เลยนะครับ ไม่มีรอยบุบเลยนะครับอันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมดูให้ดูใกล้ๆนะครับ ใต้ท้องบูมของเขานะครับ เรียบเนียนนะครับแต่ว่าวันนี้มันจะมืดๆหน่อยนะครับฝนมันเพิ่งหยุดตกนะครับตัวนี้นะฮะ มืดๆนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะดูรูปรายละเอียดนะครับก็สามารถทักไลน์ผมมาได้เลยนะครับผมจะมีรูปรายละเอียดของเจ้าคันนี้ส่งให้ดูกันอีกทีนึงนะครับเนี่ยนะฮะ จะมีรูปรายละเอียดคันนี้ส่งให้ดูกันอีกทีนึงแล้วก็จะมีวิดีโอนะครับตอนที่เราขับทดลองหน้าร้านตรงนู้นนะครับ ส่งให้ดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพบูมของเขานะครับสังเกตนะฮะ รอยสนิมแทบไม่มีเลยนะ M4 นะครับ M4 เนี่ยอันนี้คือ M4 นะครับ แล้วก็ตะขอที่เขาให้มาก็จะเป็นตะขอ20ตันเต็มนะครับตัวนี้นะครับ ตะขอเล็กตะขอใหญ่ครบนะครับมีแท่นรองขาครบ4อันเลยด้วยนะครับ ครบจริงๆนะครับเนี่ยนะฮะผมให้ดูสภาพ นี่คือ M4 นะครับลูกค้าครับ M4 นะครับ สภาพอย่างนี้เนี่ยสวยสวยมากนะครับเขาดูแลดีมากนะครับเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นแท่นรองขามีมาให้4อันนะครับครบด้านเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสเปคขาไขว้ด้วยนะครับ เป็นสเปคขาไขว้นะครับ เราไปดูด้านหลังกันบ้างนี่นะฮะสภาพหัวเก๋ง โอ้เนียนเนียนทุกจุด นะครับสภาพล้อสภาพยางก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ดอกยางนี่ก็ใช้ได้กันยาวๆนะครับแบบนี้นะฮะ ยาวๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านล่างของเขานะครับ นี่ฮะส่วนมากรถที่มาจากค่ายทหารก็จะดูแลดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับด้วยความที่เป็นค่ายทหารนะครับเรื่องระเบียบอะไรของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างเป๊ะนะครับแล้วก็เนียบมากๆนะครับถ้าเป็นทหารที่ญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังของเขานะครับTADANO นะฮะ M4 นะครับ สเปคขาไขว้นะครับตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับโอ้โหเนียนกริบเงาแวบแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสภาพยางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะฮะเรียบเนียนนะครับเดี๋ยวเรามุดดูข้างใต้ฝั่งนี้กันหน่อยนะครับ นะฮะ สวยมากนะครับคันนี้นะครับ เป็น M4 ที่สภาพค่อนข้างดีมากๆนะครับคันนี้นะครับ นะฮะเรียบเนียนเลย พวกสนิมตามพื้นพวกนี้ก็แทบไม่มีเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะครับชอบในรถเครนรุ่น M4 นะครับก็ขอฝากตัวนี้ไว้ในดวงใจเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยมากๆนะครับเดี๋ยวผมปีนขึ้นไปดูด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังของบูมแล้วก็หลังคาของหัวเก๋งนะครับว่าสภาพเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้นะครับ นี่นะฮะอันนี้จะเป็นด้านบนนะครับ ก็แห้งเลยนะครับรอยสนิมแทบไม่มีนะครับดูแลดีมากๆนะครับ รอยสนิมแทบไม่มีเลย เดี๋ยวปีนขึ้นไปดูเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังบูมของเขานะครับ หลังหัวเก๋งนะครับรอยสนิมไม่มีเลยนะฮะ มีก็มีน้อยมากนะครับตามอายุการใช้งานเนี่ยนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นรอยสนิมที่เกิดจากการที่โดนสลิงขูดไปขูดมานะครับ เรียบเนียนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหัวเก๋งกันบ้างดีกว่านะครับไป ขึ้นมาในส่วนของหัวเก๋งนะครับเนี่ยนะครับโอ้โห เป็นเบาะ2ที่นั่งด้วยนะครับ ไม่รู้นี่นึกว่าเครื่องบินเจ็ตหรือว่ารถถังปีสัก90นะ <laughs> เนี่ยนะฮะ ได้กลิ่นอายความเป็นรถเก่านะครับแล้วก็หอมรถเก่าเลยนะครับตัวนี้ครับคลาสสิก คลาสสิกมากบอกเลยนะครับ สวยมากนะครับเขาดูแลดีมากครับอันนี้คือภายในของรถปี94นะครับทุกคนนี่นะครับ สภาพแบบโอ้โหซื้อไปจอดหรือเปล่านะครับ สภาพเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะครับคันนี้นะครับ นะครับ safety ก็ใช้ครบหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับคันนี้นะฮะ นี่ครับเนียนทุกจุดเลยนะครับ ผมให้ดูที่หน้าปัดนะครับ เนี่ยร่องรอยการใช้งานนี่แบบ กริบเนียนกริบบอกเลย นี่นะครับก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของคันนี้นะครับเป็นสเปคหัวเก๋งคร่าวๆนะครับดูที่ผมนะครับคุณดูที่ผมนะครับ ผมก็แบบติดมาเรียบร้อยเลยนะครับเป็นสีของทหารหมดเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นสเปคหัวเก๋งคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์คันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นคลิปตอนสว่างเนาะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับโอเคไป ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi นะครับเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับ ตัวนี้รหัสเครื่องเขาก็จะเป็น 6D14 นะครับ Mitsubishi 6D14 นะครับนี่นะครับจากที่เห็นในคลิปก็ถือว่าสภาพเครื่องก็สวยมากๆนะครับคันนี้ก็แห้งเนียนเลยนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ลูกเทอร์โบนี่แห้งๆเลยนะครับหัวฉีดไม่มีรั่วซึมนะครับ ทำงานได้ปกติดีมากๆนะครับเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องยนต์คร่าวๆของเจ้าคันนี้ครับผม นี่นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการพาชมเจ้าตัว TR200 นะครับ TR200M4 คันนี้นะฮะก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่แบบว่าโอ้โห ดีมากๆนะครับเหมือนรถที่เขาเอาไปจอดในพิพิธภัณฑ์เลยนะครับก็นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามข้อมูลนะครับเพิ่มเติมในที่เบอร์โทรด้านบนได้เลยนะฮะผมจะมีรูปรายละเอียดนะครับแบบตอนที่แบบว่าถ่ายตอนสว่างๆหน่อยนะครับตอนนี้มันจะค่อนข้างมืดนะครับแต่ว่าที่ร้านเนี่ยก็จะมีรูปรายละเอียดที่ถ่ายตอนสว่างนะครับดูง่ายส่งให้ดูกันอีกทีนึงนะครับก็จะมีวิดีโอตอนขับใช้งานนะฮะแล้วก็วิดีโอถ่ายรอบคันนะครับส่งให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับเจ้าตัว TR200M4 วันนี้นะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับกับเจ้าตัว TR200M4 วันนี้ครับผม ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ